บรรยากาศยามแลง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทุกคน แฟนๆ วันนี้เรามาดูกกข้าวในนา กำลังจะสวย แต่ตอนนี้อากาศร้อนมาก นี่ มาพบกับเราช่อง Fang First Official ไม่ได้อัพมาหลายวันแล้ว ไม่มีคอนเทนต์ในการทำ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เดี๋ยวที่เราบอกไปก็คือจะเป็นช่วงเก็บเกี่ยวข้าว ช่วงนั้นจะมีการทำวิดีโอแล้วก็ ร้องเพลง แต่ตอนนี้ดูนี่ก่อน ทุ่งนาเขียวขจี บวกด้วยอากาศร้อนๆ ตอนแรกว่าจะทำวิธีการดำนา การปักข้าว แต่ตอนนั้นยังไม่ได้สมัคร ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องพวกเราด้วยนะคะ สองพี่น้อง แต่ตอนนี้ทางเดินลำบากมาก มันเป็นโคลน ขออนุญาตพูด อีสานกับภาษากลางสลับกัน เพราะเรามี ยูทูบเบอร์ แบกึ เป็นไอดอล เนี่ย อันนี้ต้นจาน ดอกจานประหารใจ อันนั้นเป็น สระปลา แล้วก็มี ต้นไผ่ เป็นหน่อไม้กินซุง บอกว่าบรรยากาศดีมาก และที่สำคัญก็คือ คุณผู้ชมจะจะมองเห็นนู่นภูเขาที่เป็นลูกๆนั่นก็คือประเทศเพื่อนบ้านของเรา บ้านเราอยู่ติดริมโขง เดี๋ยววันหลัง จะไปถ่ายริมโขงแบบมองเห็น มองเห็นบ้านมองเห็นวัด ของประเทศเพื่อนบ้านเลย อันนั้นสวยมากเพราะว่าบ้านเราอยู่ติดริมโขง ห่างจากริมโขงไม่ถึงห้าร้อยเมตร แต่บ้านคนที่เขาอยู่ใกล้ก็ใกล้ แต่เราอยู่ ขยับเข้ามาข้างในอีก ก็ประมาณสาม สามร้อยเมตร สี่ร้อยเมตร บรรยากาศน่าเที่ยว นี่เรากำลังจะถึงสระปลาแล้ว โอ้ยเฟิร์ส โอ้ยหล่มขี้ตม เนี่ย
โอ้
จะเห็นน้องเฟิร์ส ใช้จอบทำอะไร
แต่ก็พูดตายไง
เอามันตายแล้วเราไปสับมันทำไม
ก็สับเลยอยากอยากดูเนื้อมัน ไปดูน้องหมา
ไม่ไปหรอกคิดถึงมัน เอกบอกว่าบรรยากาศ
ว่าจะบรรยากาศเปลี่ยนหูแล้ว
บรรยากาศจริงสวยมาก ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอจนกลัวว่าเธอจะไม่สบาย ว้า นี่แหละ เดี๋ยวประมาณช่วงเดือน ตุลาพฤศจิกาเราจะทำ ทำเพลงเป็น cover นะไม่ได้แต่งเองนะ อันนี้เป็นสระปลาแต่มองไม่เห็นหรอกน้ำมันขึ้น
เราเราจะแต่งเพลงร้องเองเรานึกเพลงได้แล้วทุกคน
เพลงอะไร สวัสดีคุณผู้ชมก่อน สวัสดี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  เขินเขิน อันนี้เป็นน้องเฟิร์ส เราจะมองรอบๆจริงๆ
ถ้านิดเดียวก็เฮ็ดบ่ได้เพลงน่ะ
เราไม่มีความตัดต่อเราเพิ่งทำนะเรา
ถ้านิดเดียวก็เฮ็ดบ่ได้
ขอใช้เป็นมือถือก่อนอาจจะไม่ได้แบบ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรารอแบบคนติดตาม ถึงหลักพันขึ้นไปนะมี sub หลักหลักมี sub ถึงหลักพันขึ้นไปมีโฆษณาเข้านะถ้ามีรายได้เราก็จะทำแบบ ซื้ออุปกรณ์มาทำให้มันดีที่สุด ก็ ฝากอ้อนๆนะคะ ชาวแบบ YouTube ที่ชอบดู YouTube ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพราะว่า เราจะร้องเพลงทำกิจกรรมอะไรเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวจะร้องเพลง ก่อนจบคลิปให้ฟังนะคะ เอาเป็นเพลงอ่ะสองใจเอาเป็น เบาๆแล้วกัน ขออนุญาตเปิดแมส มานาก็ยังเปิดแมสปิดแมส แม้ว่าฉันจะต้องเลือกใคร มีแต่ทางที่ต้องเสียใจ ไม่เป็นไรหากตอนสุดท้ายเหลือเพียงฉัน แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ ค่ะ แค่นี้นะคะ <laughs> โอ้ยเขิน ร้องสดด้วย ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของพวกเราด้วยนะคะ Fang First underscore official นะคะ เดี๋ยวเราจะมีการร้องเพลง ยังไงก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ปลอดภัยห่างไกลจากโควิด สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองค่ะ เบิดหนี้เบิดสินเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ถ้าถึงพันซับเร็วๆเนี่ย อาจสิบ่ถึงเกี่ยวข้าว อาจสิมีเพลงปล่อยออกมาก่อนก็ได้ จั่งใดก็ฝาก
จะติดเพลงนะติดเพลงนะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ
จะตั้งชื่อเพลงนะ
สาธุ ไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป
อ้าว มีหยังอีก
จะแต่งเพลงว่า
เพลงว่าอะไร
มาเกี่ยวนาเดอร์
โอ้
นี่
อันนี้เนี่ย
จะแต่งเอาเองเลย
น้องจะแต่งเอาเองมาเกี่ยวหน้าเด้อ เดี๋ยว อ่ะ ลาแฟนๆก่อน
วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ วันหลังมาพบกันใหม่ บ๊ายบาย
บ๊าย